เนี่ยจะเป็นขั้นของ การพิจารณาพิจารณาธรรม นะครับก็คือ เอ่อพิจารณาให้เกิดการละความเป็นตัวเราของเรา นะครับเพราะว่าในการเกิดของเรามันจะยึดความเป็นตัวตนนะครับยึดเป็นตัวตนเลยตัวของฉันฉันเป็นผู้ชายฉันเป็นเด็กฉันผู้หญิงเป็นผู้หญิงอะไรเนี่ยมันยึดแหลกลานเลย วิปัสสนาตัวเนี้ยจะเป็นตัวถอดถอนความเป็นตัวตน นะครับก็คือตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ย มันก็จะมีวิธีการพิจารณาเยอะแยะอย่างเช่น พิจารณาร่างกายเป็นสิ่งเอ่อเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ร่างกายมีความสกปรกนะฮะมีความ ไม่น่าดู และ การพิจารณาบทของอนิจจังทุกขังอนัตตา ว่าร่างกายของเรามันไม่เที่ยง มันก็ทนอยู่ได้ยากแล้วก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน การพิจารณาพิจารณาเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดไอตัว ไอตัวจิตของเราเนี่ยมันไม่เกิดการยึด ไม่ยึดความเป็นตัวเราของเรา พอเราไม่เกิดการยึดปุ๊บเนี่ยมันจะสลัดความเป็นตัวตนออกพอสลัดเป็นตัวตนตัวออกปุ๊บมันจะถอยมาอยู่ในตัวของธาตุรู้โดยอัตโนมัติ ดังนั้นเนี่ยในขั้นของวิปัสสนาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ทำให้เกิดเอ่อเขาเรียกว่าการถอดถอนตัวเองจนไม่มีตัวพอไม่มีตัวปุ๊บมันจะเจอธาตุรู้ ที่เป็นรู้แบบธรรมชาติ เข้ากับธรรมชาติที่เป็นความว่าง นะครับ มาดูขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปเนี่ยมันจะเป็นขั้นของไอ้ตัวเดี๋ยวผมขอสรุปนิดนึงนะครับ ขอสรุปนิดนึงขั้นของทานศีลสมถะวิปัสสนาเนี่ย ผม อันนี้เป็นสิ่งที่ผม คิดค้นขึ้นมาเองนะผมจะเรียกว่ารู้หนึ่ง นะครับเรียกว่ารู้หนึ่งไอ้ตัวเนี้ยทุกท่านอาจจะไม่เคยได้ยินนะ เดี๋ยวจากหลังจากคอร์สของผมไปเนี่ยนะครับก็จะ อาจจะมีความเข้าใจนะครับไอ้ที่ผมบัญญัติพวกพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยผมจะให้การสอน การเขาเรียกว่าการสอนการการเข้าใจเนี่ยมันเข้าใจง่ายๆขั้นของ สี่ระดับเนี่ยผมเลยเรียกว่ารู้หนึ่ง มันเป็นรู้จะเป็นรู้หนึ่ง นะครับรู้หนึ่งเนี่ยจะเป็นรู้ลักษณะว่ารู้ที่มีตัวตน รู้พวกนี้ยังถอดตัวถอดถอนตัวเองไม่ได้ มันจะเป็นรู้หนึ่งอยู่ รู้หนึ่งเป็นรู้ของตัวตน ยังยึดมั่นในตัวเราของเรา นะครับ รู้หนึ่ง ซึ่งทั่วๆไปก็ที่เขาปฏิบัติกันเนี่ยจะเป็นรู้พวกนี้รู้หนึ่ง ถึงแม้คุณฟังธรรมะเนี่ยก็ยังเป็นรู้หนึ่งอยู่ยังถอดถอนไม่ได้ สิ่งที่จะถอดถอนได้เป็นต้นไปนะจะต้องเป็นรู้ หนึ่งจุดห้า รู้ หนึ่งจุดห้า รู้ หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันเป็นขั้นของระหว่างรู้หนึ่งกับรู้สอง รู้หนึ่งจุดห้าคืออะไรคือรู้ของขั้นของสติปัฏฐานสี่ ทุกท่านทุกท่านเคยคงคงเคยได้ยินสติปัฏฐานสี่ สติเนี่ยแปลว่าระลึกได้ ระลึกอะไรก็ได้นะครับเพื่อให้ธาตุรู้เนี่ยมารู้ในสิ่งที่ระลึก อย่างถ้าเกิดเราระลึกที่ที่ลมหายใจเข้าออก ตัวธาตุรู้เนี่ยธาตุรู้อย่างที่บอกนะฮะมันทำงานตลอด แทนที่คุณจะไปทำงานอยู่กับความคิด คุณก็จะมาอยู่มามารู้ในสิ่งที่คุณจะระลึกระลึกอะไรก็ได้ นะฮะก็คือ ที่เขานิยมกันมีพุทโธ กับระลึกที่ลมหายใจ พอเราระลึกปุ๊บ ตัวธาตุรู้เนี่ยมันจะมารู้ในสิ่งที่ระลึก จุดประสงค์ของสติปัฏฐานสี่เนี่ยคือต้องการเอาธาตุรู้เนี่ยที่ปกติปกติเนี่ยมันรู้แบบ ไม่มีโฟกัสอะไรเลยรู้แบบคุณคิดอะไรมาเนี่ยมันก็มันก็เป็นไปตามที่คุณคิดอ่ะ คุณคิดถึง ลูกมันก็ไปอยู่ที่ลูกมันจะพุ่งไปที่ลูก ดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะไปลึกระลึกสิ่งพวกนี้มันเป็นจิตส่งออกมันไม่ใช่ธรรมะ สิ่งที่เป็นธรรมะได้นะคุณต้องระลึก ระลึกอะไรก็ได้ที่ให้จิตเนี่ยมันมาอยู่ในสิ่งที่ระลึกเพื่อให้เกิด เกิดสมถะ ไอการเจริญสติเนี่ยมันได้ทั้งสมถะด้วยได้ทั้งวิปัสสนาด้วยแล้วคุณทำงานได้ด้วย นะครับ สิ่งที่ผม จะแนะนำนะครับสติปัฏฐานสี่เนี่ยเนื่องจากว่า สติปัฏฐานสี่เนี่ย สติปัฏฐานสี่มันเป็นการก็เรียกว่า ฐานของของไอของของของการของการที่สติระลึกเนี่ยมันมีหมดสี่ฐาน ฐานที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือฐานกาย นะครับนะครับกายเนี่ยจะเป็นเบื้องต้นเพราะกายเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันไม่หลอกคุณนะ มันไม่หลอกคุณ แต่ถ้าเกิดฐานของเวทนาจิตธรรมมันจะหลอกคุณ มันจะหลอกยังไงคือคุณไม่เข้าใจเขาว่า มันเป็นนามธรรมซึ่งมันปรุงแต่งอะไรก็ได้ที่มันจะหลอกอย่างเช่นมันหลอกว่าเอ๊ะ สิ่งที่เราเดินมามันถูกไหม ใช่ไหมฮะคุณก็จะสงสัยพอสงสัยปุ๊บมันจะเกิดความสงสัยไงว่าทางนี้มันจะใช่หรือเปล่าเอ๊ะอาจารย์สอนมาเนี่ยมันใช่สิ่งที่อาจารย์สอนไหม ตัวเวทนาจิตธรรมนะผมเลยไม่อยากจะให้คุณไปไปยุ่ง เพราะว่ามันมันเป็นมีมันมีทั้งมีทั้งความจริงถ้าเกิดคุณเข้าใจมันเป็นความจริง แต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจอ่ะมันจะเป็นความที่เรียกว่า หลงทาง อ่า ฐานกายทำยังไงอ่ะผมจะยกตัวอย่าง อ่ะทุกท่านก็เอามือมาลูบกันเนาะ เนี่ย รู้ไหมฮะ รู้ไหมรู้ว่าอะไรครับ
รู้ว่ามือกำลังกระทบกัน
รู้มือกำลังทบกระทบกันถูกไหม อันนี้มันรู้ซื่อๆถูกไหม
รู้ซื่อ
แต่ถ้าเกิดไปอยู่กับความคิดเนี่ยมันไม่ซื่อถูกไหมทุกคนเนี่ยคิดเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่รูปเนี่ยทุกคนจะรูปเหมือนกันใช่ไหมกระทบปุ๊บรู้ปั๊บเลยเท่ากันทุกคนเท่ากันถูกไหม มันจะเท่ากันเป๊ะเลย ตอนยังไม่ปรุงนะตอนที่เราลูบปุ๊บมันจะรู้เท่ากัน คุณลูบลูบจะรู้ไงใช่ไหมลูบไปที่แขนคุณจะรู้ว่าไปที่แขนถูกไหม ไอ้นี่คือฐานกาย ฐานกาย ผมเลยให้ทุกคนน่ะมารู้ที่ฐานกายเพราะฐานกายเป็นฐานไม่หลอก ทุกคนจะเท่ากัน แต่ถ้าเกิดไปรู้ฐานจิตอ่ะมันจะหลอกเพราะทุกคนจะปรุง
ถ้าเกิดว่าเราเกิดไปทำอะไรยังไงแล้วมันหลอกเราก็ต้องกลับมาที่ฐานกายใช่ไหมก่อน
ใช่ใช่
จะได้เริ่มต้นขึ้นใหม่
ใช่สติปัฏฐานสี่ให้อยู่ฐานกายมันไม่หลอกคุณ มันไม่หลอก คุณล้างจานสมมติจานน้ำโดนมืออย่างเงี้ยมันก็ไม่หลอกมันก็เป็นความจริงว่าน้ำน้ำค่อยน้ำอุ่นน้ำเย็นมันไม่หลอก คือเราเราต้องสิ่งอยู่ในสิ่งที่มันไม่หลอกครับ อายตนะที่มันไม่หลอกก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย แต่ว่าใจมันจะหลอกได้ ฐานกายดีที่สุด มันไม่หลอกคุณอย่างตากระทบรูปเนี่ยคุณเห็นผมใส่เสื้อสีอะไรแม่ชีผมใส่เสื้อสีอะไร
ขาว
หลอกไหม ทุกคนเห็นสีเหมือนกันเหมือนกันไหม คอปกสีอะไร
สีฟ้าสีน้ำเงิน
ทุกคนเห็นเหมือนกันถูกไหมก็เหมือนรูปใช่ไหม มันก็เหมือนกันรูปมือก็เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย การเจริญสติในฐาน ห้าฐานเนี่ยมันจะไม่หลอกคุณ แต่ถ้าเกิดคุณไปอยู่ฐานจิตเนี่ยมันจะหลอกได้อย่างเช่นบางที่ก็จะบอกว่าให้อยู่กับความว่างสิ บางทีคุณก็จะสงสัยนะไอ้ว่างแบบไหนถึงจะใช่ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
มันเกิดการหลอก ดังนั้นเนี่ยคุณอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะว่างเองคุณลูบไปเรื่อยๆลูบไปเรื่อยๆใจมันจะว่างเอง
เออ
คุณไม่คุณไม่ต้องไปอยู่เพราะว่าตัวจิตเป็นตัวปัญหา พอคุณจะไปอยู่ฐานจิตปุ๊บจะเกิดการปรุงแต่งถูกไหม
ถ้าถ้าสับสนก็กลับมาที่กายใช่ไหมคะ
คุณ คิดกายก่อนเออแม่ชีเก่งเนี่ย
คลิปอยู่ค่ะไม่เพื่อนส่งมาให้แล้วฟังคลิปแล้วก็แม่ชีลองเวลาทำวัดตอนเย็นแม่ชีก็จะทำวัดแบบจิตว่างอะค่ะ
เออถูกถูก
ทำวัดแบบทำทำวัดคือสวดไปด้วยโดยที่ไม่ไม่ได้คิดโน่นคิดนี่อยู่แต่บทสวดมนต์อย่างเดียวแล้วก็
อ่ะ
พยายามทำ
อ่ะแม่ชีแม่ชีผมจะพูดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะเขาเรียกอะไรนะ อัดคลิป นะ อ่ะแม่ชีพูดอีกที
คือคือแม่ชี สวดมนต์ไปสวดไปก็ฟังฟังคลิปของอาจารย์อยู่อยู่คลิปเดียวแหละค่ะที่คลิปที่สอน พระคุณเจ้าท่านไหนที่ที่ร้านอาหารไหนก็จำไม่ได้แล้ว
เออ
รุ่นที่เท่าไหร่ ทีนี้แม่ชีก็เอธาตุรู้แม่ชีก็ มันรู้ซื่อๆมันรู้แบบไม่ไปไม่ไปไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาไม่ขึ้นไม่ไม่ขึ้นไม่ลงมันรู้อยู่อยู่อยู่ตรงนั้นแม่ชีเจอเจอ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่มันรู้อยู่กับที่
ค่ะรู้อยู่กับที่แม่ชีเจอตรงนั้นแล้วมันว่างมันเบามันสบาย
อ่าใช่ใช่โอ้สาธุสาธุแม่ชีเห็นแล้ว
ทีนี้แม่แม่ชีเจอแล้วเจอแล้วแต่แม่ชีมีมีกรรมมีกรรมโดนที่อ่าเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวแม่ชีอ่ะเขาเขาคอยแม่แม่ชีไปทำได้แต่แม่ชีเจอหลายครั้งแล้วค่ะแต่แม่ชีพยายามแต่นี่แม่ชีไม่รู้หลัก
เออเออเห็นแล้ว อ่าอ่า เออเออ เออเออ
แม่ชีพอมาฟังมารู้หลักว่าถ้าว่าเราสับสนเรามากลับมาที่กาย
ใช่ใช่ใช่เอากายให้มันคือกายนี่นะผมพูดตามตรงนะมันเหมือนเสาเข็ม
ค่ะ
ถ้าเกิดกายเราเสาเข็มเราแน่นนะบ้านเรายังไงไม่ไม่คลอนแน่
นี่แม่ชีก็สวดมนต์ไปสวดพยายามฝึกพยายามฝึกสวดทุกวันตอนทำวัดเย็นนะคะสวดแล้วก็อยู่ที่บทสวดมนต์แล้วก็ ใจมันก็ไม่ได้คิดไปโน่นไปนี่คือรู้รู้แต่บทสวดมนต์อย่างเดียวรู้แล้วจะแล้วความว่างตรงนั้นจะเห็นชัดเลย
ใช่ ใช่ใช่
ว่างที่ออกจากภายในอะค่ะ
เออถูกแล้วถูกแล้วใช่ใช่
ว่าง แล้วก็มันจะใสมันจะเบา
โอ้สาธุสาธุเลย
แต่แม่ชีเจอเจอแล้วแม่ชีก็จะพยายามจำตรงนั้นแหละค่ะจำแล้วก็จะทุกทุกวันจะทำก็จะสวดแบบนั้น
เออเออ
แต่ว่าจะไม่ได้จะไม่ได้ทุกครั้งอะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บางทีแม่ชียังยังไม่ชำนาญยังยังสับสนอยู่
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ก็ยึดยึดหลักยังยึดหลักไม่ได้ทีนี้ถ้ายึดยึดหลักได้ก็ต้องมาอยู่ที่กายก่อนแล้วก็ค่อยค่อยค่อยไปต่อ
ใช่ใช่ เนี่ยแม่แม่ชีต้องได้รับเออก็เรียกอะไรนะถ้าเกิดมาฟังมาฟังเทคนิคพวกนี้มันจะทำให้ฐานมั่นคง แสดงแม่ชีเห็นแล้วนะแต่ว่าก็เรียกต้องต้องเอาเทคนิคไปใช้ต่อ
ค่ะแม่ชีไม่คือคือฟังแค่คลิปเดียวเองอะค่ะ
คลิปเดียวเราไม่ฟังอีกเลย
แม่ชีก็จิตของแม่ชีส่วนมากจะเป็นนิ่งๆนิ่งอยู่ข้างในจิตในอะค่ะ
อ่าได้ได้
นิ่งแล้วแม่ชีก็อยู่ๆบางทีนึกๆดูดูดูจิตข้างในว่าอ๋อยังนิ่งอยู่ไหมอ๋อนิ่งอยู่นิ่งอยู่แล้วบางทีแล้วบางทีเรามองอะไรไปข้างๆเวลาเดินไปไหนไหนต่อไหนเนี่ยเราจีจะวางจะดูว่าจิตนิ่งอยู่ไหมนิ่งแล้วก็มันจะว่างนิ่งแบบเฉยๆซื่อๆอะค่ะ
อืมใช่ใช่แล้วใช่ใช่ที่
จะว่าง อย่างนั้นเลยแม่ชีพยายามฝึกแต่ว่ามันไม่ได้ปฏิปต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้มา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 รับเทคฟังเทคนิคของผม นะคือแม่ชีตอนนี้ก็รู้หลักแล้วว่าต้องอยู่กายใช่ไหม
ต้องอยู่กับกายแม่ชี
อยู่กายปุ๊บมันจะตัด
แม่ชีไม่เคยไม่เคยรู้เลยมาก่อนว่าต้องอยู่กับกาย
คือคืออย่างนี้นะครับผมอธิบายให้ฟังแล้วกันสติปัฏฐานสี่เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายอันนี้เทคนิคเลยนะ ที่แม่ชีจะไปต่อได้ คือสติปัฏฐานสี่เนี่ย คือการคือการมีสติระลึกได้ที่ฐานทั้งสี่
จ้ะ
ถ้าอยู่ฐานจิตซึ่งตัวจิตตัวนี้มันมีสองจิต จิตจิตที่เป็นมีการปรุงแต่ง ก็คือตัวเมนมโนวิญญาณนั่นแหละ
ค่ะ
กับตัวอีกจิตหนึ่งที่แบบนิ่งๆว่างๆนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ก็ก็เหมือนเหมือนกับธาตุรู้เหมือนกันเลย
ใช่ ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าธาตุรู้
ไอ้ธาตุรู้ตัวตัวในอะค่ะนั่นตัวเดียวกัน
ใช่ถูกต้อง ซึ่งตัวไอตัวไอตัวฐานของจิตเนี่ยที่ผมบอกแล้วมันยาก มันยาก
ใช่
เพราะบางทีเนี่ยจังหวะที่มันเกิดการปรุงแต่งแล้วคุณจะไปบังคับให้มันหยุดอ่ะ เพราะว่าคุณเพราะว่าแม่ชีเนี่ยจะตั้งหลักว่าต้องว่างต้องว่างใช่ไหมฮะ
ใช่
พอมันไม่ว่างปุ๊บอ่ะแม่ชีจะไปเกิดการกระทำให้มันว่าง
ใช่
ไอการกระทำเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันตัวตัณหา ดังนั้นเนี่ยแม่ชีเนี่ยในขณะที่ จิตที่มันเป็นความว่างเนี่ยบางขณะมันทำได้ แล้วบางขณะที่มันทำไม่ได้แม่ชีจะไปฝืนให้มันกลับมาที่เดิมเนี่ย มันก็เลยเป็นตัณหา ถูกไหมฮะไอ้ตรงไอ้ตรงที่มันจะกลับที่เดิมเนี่ยมันจะเกิดตัณหา ดังนั้นไอ้ว่างว่างตัวแรกกับตัวที่สองมันไม่เหมือนกันไอ้ว่างตัวแรกมันเกิดจากธาตุรู้ แต่ว่างตัวที่สองเนี่ยเมื่อตัวธาตุรู้มันเคลื่อนไป ไปหาสิ่งที่มันกระทบแล้วไปยึดตัวกระทบแล้วมันไม่ว่างแล้วแม่ชีมันเกิดตัณหาจะไปกลับไปที่เดิมตัวนี้ไม่ได้ ดังนั้นวิธีที่จะกลับมาที่เดิมได้แม่ชีต้องอยู่ฐานกาย พออยู่ฐานกายปุ๊บมันจะมาอยู่ที่เดิมเพราะว่าธาตุรู้มันรู้ที่กายไงกายที่มันไม่หลอก แต่ถ้าเกิดว่า เราเอาธาตุรู้ไปรู้สิ่งที่มันปรุงแต่งอ่ะหรือเราไปเกิดตัณหาโดยเราไม่รู้ตัวเพื่อจะกลับไปสู่ความว่างตัวนั้นเป็นตัณหาแล้ว มันก็เลยเกิดมันก็เลยเคลื่อนนะจิตมันเคลื่อน เคลื่อนไปอยู่ในสิ่ง ในสิ่งที่มันเขาเรียกว่ามันเป็น ตัวตัวการปรุงแต่งอ่ะแล้วเราพยายามจะให้มันมันว่างอ่ะไอการที่ทำให้มันว่างตัวนั้นมันเกิดตัณตัณหาโดยเราไม่ไม่รู้ ดังนั้นที่เกิดว่าฐานพวกนั้นเนี่ยผมเลยไม่ค่อยแนะนำมันเหมือนบ้านไม่มีเสาเข็ม ดังนั้นที่จะให้มันมันเสถียรเนี่ยแม่ชีต้องมารู้กาย มาลูบมือมาอะไรเนี่ยเพราะตัวเนี้ยไอตัวธาตุรู้ต้องจะมารู้ตรงนี้แทน
ตรงนี้แหละ
เออมันจะไม่อยู่กับฐานฐานจิตที่เป็นจิตที่เป็นการปรุงแต่งแล้วมันจะอยู่พอเราลูบลูบปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นของคู่ไงฮะ จะมีธาตุรู้มารู้ที่กาย นะฮะแล้วไอ้ตัวธาตุรู้มันไม่ไปโฟกัสไอ้สิ่งที่ปรุงแต่งมันจะกลับมาอยู่ที่ธาตุรู้
เพราะว่ามันรู้แบบไม่ได้ไปกระทบกับอะไร
ใช่
ไม่ได้ไม่รู้แบบรู้แบบ
ซื่อๆไป
ซื่อๆรู้แบบ แท้ๆรู้แบบ
ใช่ใช่
รู้แบบ
รู้แบบไม่เอาอะไรไม่เอาอะไร
ไม่ไม่ไม่ไปเอาอะไรกับใคร
ไม่มีภาษาไม่มีอะไร
ใช่เนี่ยเนี่ย
นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับ สติปัฏฐานสี่ มันเอ่อผมเลยตั้งชื่อว่ารู้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนรู้สองคือรู้อะไร รู้ซื่อๆนั่นแหละ ภาษาที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ารู้ซื่อๆรู้ซื่อๆคือรู้อะไร คือรู้ รู้แบบว่า ไอ้การกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเขากระทบของเขาไป นะแล้วเราไอ้ตัวรู้ที่มันอยู่เบื้องหลังที่มันรู้รู้อยู่กับที่ก็รู้ของมันไป แต่รู้ตัวนี้จะเป็นรู้ว่างๆถ้าหาเขาเจอนะอย่างแม่ชีหาเจอแล้ว นะครับก็คือรู้ที่ไม่มีภาษา เป็นรู้ที่ไม่มีไม่มีภาษาอะไรเนี่ยนะมันเป็นรู้ที่แบบรู้ว่างๆตัวรู้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าธาตุรู้ ธาตุรู้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเราอยู่กับเขาได้นะครับหรือเราเห็นเขานะคือคนทั่วไปเนี่ยการใช้ธาตุรู้กับสิ่งที่กระทบเนี่ย มันรวมกันแบบนี้ มันไม่ได้แยกออก พอเราเจริญสติปัฏฐานสี่ปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นว่ามีสองสิ่งตอนเราลูบเนี่ยมันจะมีธาตุรู้รู้อยู่ พร้อมกับสิ่งที่มันมันรู้เนี่ยนะอย่างเราเราลูบเราลูบเนี่ยเราว่าอุ่นหรืออะไรเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่กระทบแล้วมันจะมีธาตุรู้ที่มันรู้อยู่เบื้องหลังไปรู้ว่างๆอยู่
รู้อัตโนมัติ
รู้ว่างๆอยู่ตัวเนี้ย
ค่ะ
เราต้องอยู่ตัวนี้นะครับ พอเรารู้ลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความเข้าใจว่าโอ้ที่จริงมันในในในตัวเราเนี่ยมันมีสองสิ่ง มันมีสองสิ่งคือมีธาตุรู้กับสิ่งที่ถูกรู้ หรือสิ่งที่ธาตุรู้ไปรู้เข้ามันแบ่งไปสองสิ่ง คือคนทั่วไปไม่สามารถแยกได้ ถูกไหมฮะมันมันแยกไม่ได้แต่พอเรารู้สองปุ๊บมันจะเกิดการแยก เกิดการแยกธาตุรู้กับสิ่งที่ถูกรู้แยกออกจากกัน นะครับแยกออกจากกัน ตัวนี้เขาจะเรียกรู้สอง ดังนั้นเนี่ยนะครับการปฏิบัตินะครับถ้าเกิดว่า เราเนี่ยถ้าเกิดเราเริ่มตั้งแต่ทานศีลสมถะอะไรเนี่ยเป็นบันไดอย่างเนี้ย เหมือนเดินขึ้นบันไดเนี่ยอันนี้จะช้า ดังนั้นเนี่ยของผมเนี่ยที่มันเร็วเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยให้ไปเจอธาตุรู้เลย การเจอธาตุรู้เนี่ยนะครับมันจะเป็นภาวะนิพพานพูดง่ายๆถ้าเราเกิดเราเจอธาตุรู้นะคือภาวะนิพพานนั่นแหละ คือจะเป็นจุดสูงสุดเลยของศาสนาพุทธ รู้ตรงเนี้ยรู้ที่มันประกบรู้ซื่อๆเนี่ย ถ้าเราเกิดเราเข้าใจปุ๊บเราจะเห็นภาวะของนิพพาน เพราะมันรู้ว่างๆตัวธาตุรู้มันมันคุณสมบัติของเขาคือรู้แล้วก็ว่าง แล้วมันอยู่เบื้องหลังของอายตนะทั้งหก มันอยู่เบื้องหลัง เพราะจังหวะที่คุณลืมตาเนี่ยมันก็รู้อยู่ หลับตามันก็รู้อยู่ จะเห็นว่ามันเท่ากันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวคุณลอง ทำใจว่างๆนะคุณลืมตาเนี่ยรู้ แล้วคุณก็หลับตาตัวรู้ก็ยังอยู่เนี่ยลองดูก็ได้ คุณลืมตามาก็รู้หลับตาเนี่ยก็รู้ธาตุรู้อยู่ที่เดิมอ่ะ ลองสังเกตดูเพราะธาตุรู้มันรู้ตลอดเพราะตอนนี้คุณไม่ได้ไม่ได้หลับ ดังนั้นเนี่ยเวลาจังหวะที่คุณลืมตาเนี่ยคุณลองสังเกตดูธาตุรู้รู้ที่ใจเนี่ยนะ พอคุณลืมตาปุ๊บอ่ารู้หลับตามันก็รู้ยังอยู่อยู่ เพราะมันรู้ทั้งฝั่งเกิดฝั่งดับนะครับรู้มันก็เลยรู้ตลอดรู้ต่อเนื่อง ที่จริงมันรู้ตลอดนะ อย่างถ้าเกิดผมกำลังผมเนี่ยผมอ่าเนี่ยอย่างผมอย่างเงี้ย สมมติผมอ่าสมมติผมลุกขึ้นอย่างเงี้ยมันก็รู้ ว่าตอนเนี้ยผมกำลังลุกขึ้นมา รู้นี่มันทำงานตลอดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินไปเนี่ยนะจะไปห้องน้ำอย่างเงี้ยมันก็รู้ตลอด แต่ว่าการรู้เนี่ยนะครับมันรู้ผ่านอย่างที่ผมบอกเนี่ยฮะอายตนะมันหกทาง ตอนที่คุณตอนที่ผมกำลังลุกเนี่ยมันเกิดมโนขึ้นมาใช่ไหมฮะ มโนวิญญาณอะ มโนวิญญาณว่าเดี๋ยวผมจะลุกอย่างเงี้ยเนี่ยมโนวิญญาณทำงานแล้ว
อ๋อ
พอมโนวิญญาณปุ๊บมันเกิดสังขารใช่ไหมฮะ มโนมโนขึ้นมาว่าเออ จังหวะขยับตัวที่จริงอะมันทำงานตลอดนะโดยที่มันอัตโนมัติ เนี่ยมโนขึ้นมา เนี่ยเนี่ยจังหวะลุกเนี่ยแต่เราต้องมโนตลอดมโนขึ้นมา
มโนนี่หมายถึงว่า เราคิดจะลุกใช่ไหม
ใช่ใช่ มโนปุ๊บคือมันทำงานปะปนกับไอตัวขันธ์สี่ มันมีอะไรฮะมีมโนมโน มีสัญญา มีสังขาร
ผ่านวิญญาณ
แล้วก็มีวิญญาณวิญญาณเนี่ยคืออะไร ก็บิดตาใช่ไหมฮะตาเนี่ยเวลาเนี่ยเราเราลุกปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมองนะเราจะไปทางประตูไหนตัวนี้เป็นตัววิญญาณวิญญาณวิญญาณขันธ์ทำงาน
วิญญาณตัวผู้รู้
พอสังขารปุ๊บสังขารก็จะให้ก้าวใช่ไหมก้าวเดินสังขาร สังขารว่าเออจะไปทางซ้ายจะเกิดการปรุงแต่งละ แล้วตัวสัญญาเนี่ยสัญญามันก็เกิดเยอะแยะไปหมดเลยว่าตรงนั้นอ่ามันเรียกว่าประตู อย่างเงี้ยหรือตอนที่มันมโนขึ้นมาเนี่ยนะมโนว่าห้องน้ำอย่างเงี้ยสมมติห้องน้ำอยู่นู่นใช่ไหมเราก็จะมโนขึ้นมาว่าอ๋อห้องน้ำอยู่ตรงนู้น มันจะทำงานฝั่งนามธรรมเนี่ยมันทำงานอัตโนมัติที่เราไม่เคยไม่เคยเข้าใจมันน่ะ แต่ตัวหนึ่งที่มันจะยืนพื้นเลยตัวไอ้ตัวธาตุรู้ ธาตุรู้มันจะเตือนตัว ทำงานตลอด ไอ้ลูกน้องมันนะฮะลูกน้องมันน่ะทำงานสลับไปสลับมานะเดี๋ยวเรามโนขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะไปห้องน้ำแล้วเราก็จำสัญญาได้ว่าอ๋อห้องน้ำผู้ชาย เออน่ะสัญญาบอกว่าห้องน้ำผู้ชายอยู่ด้านขวา แล้วก็จะมีไอ้ตัวโถฉี่อ่ะมันอยู่ด้านด้านด้านหลังมันเกิดสัญญาขึ้นมา แล้วเราก็ปรุงแต่งว่าเออเดี๋ยวเราจะต้องเดินไป ปรุงแต่ง
นะแยบคายจังเลย
เนี่ยผมจะอธิบายให้รายละเอียดเนี่ยว่าทุกวันทุกวันทุกเวลาเราใช้ตลอดเนี่ยผมเนี่ยขยับมือ นะผมก็เนี่ยผมก็มโนขึ้นมาอย่างเงี้ยละเอียดไหมแม่ชี
ละเอียดอธิบาย
ละเอียดมาก คือเอาแบบใช้งานจริงๆไม่ได้พูดแบบ
มัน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 ต้องมันต้องฝึกมันต้องมันต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง คือผมพูดเนี่ยผมพูดของไอ้ขั้นของไอ้นี่ไงรายละเอียดแต่ตอนจริงๆเนี่ยเราอยู่กับธาตุรู้ก็พอแล้ว
ใช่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 
เราไม่ต้องไปอธิบายรายละเอียดว่า
ไม่ชีหมายถึงอย่างนั้นแหละค่ะ
เออเออเราแค่แค่รู้ไงที่เขาบอกรู้อ่ะคือไม่ต้องเป็นคือไม่ไม่ได้เป็นภาระนะแต่ผมอธิบายเนี่ยเพื่อเป็นการสอน ว่าไอ้ตัวไอ้ขันธ์ห้าที่เขาอธิบายกันเขาไม่ได้แจงรายละเอียดนะ ว่าขันธ์ห้ามันทำงานยังไงถูกไหม ผมจึงต้องการแจงรายละเอียดให้ทุกท่านทราบว่าขันธ์ห้าแต่ละตัวมันทำงานยังไง อย่างกรณีรูปใช่ไหมอันนี้คือรูปใช่ไหม
ดู
ถ้าเกิดเราไม่มีรูปเราจะเดินไปได้ไหม
ไม่ได้
มันก็ต้องสั่งรูปใช่ไหม
ค่ะ
ตัวอะไรไปสั่งมัน ตัว
มโน
ตัวมโนใช่ไหม
ตัว ตัวมโน
มันทำงานแบบว่ามันทำงานกันแบบโอ้โหมัน มันเขาเรียกมันเร็วมากอ่ะ เรามโนขึ้นมาว่าห้องน้ำใช่ไหม แล้วก็เออมันไวมาก
มันไวมาก
นะก่อนที่มันจะมันจะไปห้องน้ำมันจะต้องปวดฉี่ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่
มันก็จะมี มีไออาการปวดฉี่ที่มันมโนขึ้นมา
การปวดฉี่มโน
มโนขึ้นมาในในใจของเราถูกไหมพอมโนปุ๊บ คือก่อนก่อนที่มันจะมโนขึ้นมาเนี่ยมันจะมีอาการน้ำมันจะเต็มท้องใช่ไหม แล้วมีอาการอาการตัวหนึ่งที่ว่าเป็นอาการปวดฉี่ใช่ไหมทุกคนก็รู้จักกันเนาะ ตัวปวดฉี่ตัวเนี้ย เออผมถามหน่อยเราเราหัวเราะไหม ไอ้การมโนปวดฉี่เนี่ยหัวเราะไหม
ไม่ไม่หัวเราะ
มันไม่มีอาการอะไรใช่ไหมเพราะมันเป็นการที่ว่าเราใช้ประจำ มีอาการปวดฉี่อ่ะ มีใครร้องไห้ไหมเสียใจไหมฉันจะไปห้องน้ำเนี้ยมีไหม
ไม่มีไม่มี
ที่มันไม่มีเพราะอะไร
มันเป็นปกติของของการใช้
มันเป็นสักแต่ว่าถูกไหม
สักแต่ว่า
มันเป็นสักแต่ว่า
สักแต่ว่า
คือไอ้ไอ้คำผมกำลังจะชี้แจงว่าผมจะอธิบายว่า ไอ้การปวดฉี่หรือการใช้ชีวิตเนี่ยบางบางบางครั้งเนี่ยมันสักแต่ว่าได้ คือเราปวดฉี่ปุ๊บมันสักแต่ว่าไงเราไม่คือไม่ทุกข์ไม่ไม่ไม่หัวเราะไม่ร้องไห้ถูกไหมแต่พออารมณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยที่เป็นอารมณ์อื่นๆน่ะอย่างเช่นอารมณ์ เอ่อเขาเรียกว่าลูกอ่ะเราเกิด นึกถึงลูกเนี่ย แล้วเราจะกังวลใช่ไหมฮะ ที่จริงไอ้ตัวไอ้พวกเนี้ยมันถ้าเกิดเราสักแต่ว่าหมดจะไม่ทุกข์ถูกไหม เหลืออารมณ์ที่ว่าเราเราทุกข์จากเรื่องอะไรอย่างเงี้ย การกังวลอะไรปุ๊บเนี่ย มันจะจะเกิดมันไม่สักแต่ว่าเหมือนปวดฉี่ใช่ไหมฮะ เพราะสักแต่ว่าแบบอาการปวดฉี่เนี่ย มันจะไม่สนใจใช่ไหมเพราะว่ามันมันเห็นเป็นเรื่องปกติ แต่ทำไมอารมณ์ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นอารมณ์ตัวหนึ่งนะแต่ทำไมเราไปไปไปให้ค่ามัน อย่างเช่นใครทำให้เราโกรธเงี้ย ทำไมทำไมเรามองไม่เหมือนเหมือนอาการแบบปวดฉี่อะ โกรธปุ๊บเราก็เห็นเออมันเป็นอารมณ์ขึ้นมาเงี้ย ตัวนี้มันสักแต่ว่าไม่ได้ถูกไหม เพราะเราจะไปยึดยึดไอ้ตัวอารมณ์ใช่ไหมว่าทันฉันอารมณ์ของฉันอะทั้งทั้งที่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่มันมโนขึ้นมาถูกไหมฮะมโนขึ้นมา
ใช่
เนี่ยผมกำลังจะจะบอกทุกท่านว่าไอ้ความทุกข์มันเกิดจากตรงนี้แหละ ตรงที่ว่าคุณไม่ยอมสักแต่ว่าไง คุณสักแต่ว่าได้บางเรื่องไงคุณปวดฉี่คุณใช้ประจำใช่ไหมคุณก็เลยเฉยๆไงแต่ทำไมอ่ะ อารมณ์ทุกอารมณ์มันก็เกิดลักษณะเนี้ยแต่ว่าหน้าตามันเปลี่ยนถูกไหมมันเป็นอารมณ์โกรธอารมณ์รักลูก อารมณ์ห่วงลูกพวกนี้เป็นอารมณ์ที่มัน มันเขาเรียกว่ามันก็ขึ้นมาแต่ว่าคุณสักแต่ว่ามันไม่ได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนท่านเพยะเนี่ยคืออารมณ์แบบเนี้ย ที่ท่านบอกว่าเมื่อเธอมองก็สักแต่ว่ามองคือมองแบบไม่ให้ค่าไม่ให้ความหมายมันมันคืออารมณ์สักแต่ว่า นะฮะก็คือการไม่ให้ค่า
ใบไม้
มองมองใบไม้เราก็เฉยๆอย่างเงี้ย
ใบไม้เฉย
เออ เราต้องมองเราต้องสังเกตอารมณ์ไงว่าเอ๊ะทำไมเราปวดฉี่ทำไมไม่เห็นจะต้องหัวเราะต้องร้องไห้ แล้วทำไมอารมณ์โกรธอารมณ์ห่วงอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นอารมณ์ตัวหนึ่งอ่ะ มันเหมือนอารมณ์ปวดฉี่ไหม มันเป็นอารมณ์ขึ้นมาใช่ไหมที่มันสร้างขึ้นมาที่มันมโนขึ้นมาใช่ไหมอารมณ์ปวดฉี่มันก็มโนขึ้นมาใช่ไหมโดยร่างกายมันเป็นเตือนเราอะ
ๆใช่
มโนตัวเนี้ยมันก็เป็นมันที่จริงมโนนะมันก็เป็นเป็นอารมณ์ที่มันเป็นธรรมชาติตัวหนึ่งซึ่งมันจะรักษารักษาร่างกายเรานี่แหละว่าตอนเนี้ยน้ำในท้องคุณมันเยอะแล้ว เราต้องการรักษารักษาให้ร่างกายเราอยู่รอดได้ อย่างกรณีเราเราเดินเนี่ยเราเหยียบหินเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีการเจ็บการปวดหรืออะไรเนี่ยไม่เตือนเราเนี่ยเราเราแย่ไหมเราก็จะโดนหินมันบาดถูกไหม เราก็มันก็เลยมีการเตือนเราไงว่าร่างกายตอนนี้คุณสัมผัสไอ้ตัวนี้อยู่นะ คุณจะต้องใส่รองเท้าแล้ว ในตอนนี้มันมันทิ่มแทงขาคุณแล้วเนี่ย นะมันก็เป็นเป็นทุกอย่างเนี่ยมันมันมันเป็นการเตือนให้เราเนี่ย เป็นการเตือนให้เราเนี่ยรักษาตัวเรา นะฮะอย่างกรณีเราไปไปเหยียบหนามอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ยขาเราก็พังถูกไหม ร่างกายเราไปเหยียบหนามปุ๊บคุณก็เหยียบตะบี้ตะบันเหยียบอ่ะโดยคุณไม่รู้อย่างเงี้ย ร่างกายก็พัง ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นการเตือนไง ว่าเนี่ยร่างกายคุณแต่ตอนนี้มีปัญหาแล้วนะอย่างกรณีเราเหมือนเหมือนกับเราเราเป็นไข้อย่างเงี้ย มันก็จะเตือนเราว่าตอนนี้มันมีเชื้อเข้ามาในตัวคุณแล้ว เป็นไข้เป็นโควิดเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณเนี่ยถ้าเกิดเราเราไม่มีตัวเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นฮะ เราก็จะไม่รักษาใช่ไหม มันเกิดมาปุ๊บเราไม่รู้อ่ะ พอเราไม่รู้เราไม่รักษาเราก็ตายใช่ไหมพอถึงเวลาเราก็ตายเลย เพราะมันไม่มีเตือนใช่ไหมมันก็เลยต้องมีการเตือนคุณเนี่ยอย่างเช่นเอาไข้ขึ้นสูงสามสิบแปดองศา อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการเตือนเพื่อรักษาร่างกายของคุณนั่นแหละ นะครับ หรือกรณีของการปวดฉี่เนี่ยนะครับก็ก็เป็นการบอกว่าตอนนี้ร่างกายคุณเนี่ย นะน้ำมันเยอะเกินไปแล้วคุณต้องไประบายออก หรือกรณีเราเราเราหิวข้าว มันก็จะเป็นการก็จะมีอารมณ์หิวข้าวใช่ไหมฮะ มันจะมีอารมณ์หิวข้าวมันก็จะเตือนคุณตอนนี้ร่างกายคุณ นะฮะอาหารเนี่ยมันมันพร่องไปแล้วต้องมามาเสริมนะนะครับมันก็จะมีการเตือน และไอ้ตอนเตือนเนี่ยมันไม่ได้เตือนหิวอย่างเดียวถูกไหมฮะ มันก็จะมีจังหวะที่ว่าคุณกินแล้วมันจะมีอารมณ์ขึ้นมาตัวหนึ่งก็คืออิ่มถูกไหมฮะ ถ้าเกิดคุณไม่ไม่มีอะไรการเตือนพวกนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ มันก็จะกินกินกินไปเรื่อยๆจนท้องแตกเหมือนชูชกถูกไหม
ใช่
เพราะมันไม่มันไม่มีการเตือนอ่ะมันก็เลยเตือนคุณ ว่าตอนนี้ฉันรับไม่ได้แล้ว คุณก็จะคุณก็จะ คุณก็จะไม่เอาไง พอไม่เอาปุ๊บมันก็ นะฮะคุณก็ไม่ทานต่อนะครับ